ดูภาพอาทิตย์บ้านนี้เป็นตาดิต้นเป็นตาดิต้น <laughs> ตะเวนโผล่มาได้เทละ สองวิ <laughs> ห้าวิ ห้าวินี่คือสูงสุด <laughs> เสียอีกล่ะ ออสติน ออสติน ไปไหนแล้วล่ะออสติน เป็นไรอ่ะ ฮะ โอ้ยแดดโผล่มา ครั้งละห้านาทีสองนาที ไปไหนมาลูก ไปไหนมา หึ แดดมาอีกแล้ว โอ้ยแดดมาอีกแล้วโอ้ย <laughs> นับดินับ นับหนึ่งถึงสิบดิ นับหนึ่งถึงสิบดิแดดอ่ะ โอ้ เก่งจังเลย เก่งจังเลยสุดหล่อเนี่ย ไปไหนมาหึไปไหนมา จะไปไหน หึ จะไปไหนคุณออสติน ออสติน ไม่ต้องมาใกล้ขนาดนั้น